ช่วงสารคดีโลกแฟนตาซี วันนี้เราจะก้าวข้ามพรมแดนแห่งความจริงเพื่อทำความรู้จักกับเผ่ามิติ หรือ Dimensional เผ่ามิติ คือเผ่าที่มีร่างกายคล้ายมนุษย์ แต่ดวงตาหรือเส้นเลือดเปล่งประกายราวกับกาแล็กซี่ บางตระกูลมีเงาซ้อนทับหลายร่าง หรือปรากฏรอยแตกแห่งจักรวาลบนผิวกาย พวกเขาคือผู้สัญจรระหว่างโลกและมิติที่ซ่อนเร้น ตำนานเล่าว่า Dimensional กำเนิดขึ้นเมื่อมนุษย์บางคนถูกห่อหุ้มด้วยพลังแห่งมิติที่บิดเบี้ยว จนวิญญาณของพวกเขาเชื่อมโยงกับจักรวาลที่ไม่อาจมองเห็น พวกเขาจึงกลายเป็นผู้เดินทางระหว่างมิติ และถูกขนานนามว่าผู้มาเยือนจากโลกอื่น เผ่ามิติมีความสามารถในการเคลื่อนไหวผิดธรรมชาติ บางตระกูลสามารถปรากฏตัวและหายไปในพริบตา หรือเห็นสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลาและพื้นที่ สังคมของเผ่านี้ลึกลับ มักไม่ปรากฏตัวต่อสายตามนุษย์ทั่วไป พวกเขาเชื่อว่าตนคือผู้พิทักษ์สมดุลระหว่างโลกและความว่างเปล่า พลังดั้งเดิมของ Dimensional คือ เวทแห่งมิติ พวกเขาสามารถเปิดประตูมิติ เคลื่อนย้ายตัวเองหรือสิ่งของ สร้างรอยแยกเพื่อกักขังศัตรู หรือใช้สายตาแห่งมิติหยั่งรู้อนาคตและความจริงที่ซ่อนเร้น บางตระกูลยังควบคุมกาลเวลาได้ชั่วขณะ ทำให้พวกเขาเป็นเผ่าพันธุ์ที่น่าพิศวงและน่าหวาดกลัวที่สุด